สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 267 แล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ ค่ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะสแกน QR code ก่อนจ้ะพี่จ๋า สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ 062-617-2609 นะคะพี่นี่ค่ะ98นัดพระเครื่องนะคะพี่จ้ะ ID Line กับเบอร์โทร ID อันเดียวกันเลยจ้ะพี่จ้ะมาเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นแรกนะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้า พระพุทธนะคะพี่นี่ นั่งบนฐานเรือแบบนี้นะคะพี่ ฐานเป็นรูปเรือแบบนี้นะพี่เนาะจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ นี่หน้าสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ เป็นของเก่านะคะพี่ก้นเป็นดินไทยนะคะพี่ขา ก้นเป็นดินไทยนะจ๊ะพี่ จ้ะสวยงามค่ะพี่ขา ไว้ขึ้นบ้านใหม่หรือยังไงก็ได้นะพี่เนาะนี่จ้ะสวยงามมากเลยจ้ะพี่ นี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ งดงามมากๆเลย 1,500 จ้ะพี่ค่าจัดส่งระบบปลายทางบวกเพิ่ม100โอนเงินสดนะคะพี่ฝึกจัดส่งฟรีนะคะพี่ขาจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะสามขาค่ะพี่พระสามขากำแพงนะคะพี่นี่เนื้อคล้ายๆกันพี่เนื้อออกสำริดเนาะก้นเป็นดินไทยแบบนี้นะจ๊ะพี่เวลาแพ็คนะจะแพ็คอย่างดีเลยนะคะพี่ขา จ้ะ สวยงามมากค่ะพี่ขางดงามเนาะองค์พระนะคะพี่หน้าตักขนาด5นิ้วจ้ะความสูงนะคะพี่8นิ้วถึง9นิ้วโดยประมาณนะคะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่สวยงามมากเลยค่ะพี่งดงามมากเลยพระสามขากำแพงนะคะพี่ขาจ้ะ 1,500 เช่นกันจ้ะพี่สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า สวยงามทั้งสององค์เลยนะคะพี่จ้ะระบบเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม100โอนเงินสดนะคะพี่ส่งฟรีค่ะพี่ขาตามด้วยพระกล่องจ้ะพี่จ๋า พระกล่องนะอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพี่พัทธสีมานะพี่เนาะ ตามนี้เลยตามกล่องแบบนี้เลยเป็นเหรียญกระไหลทองพี่ จ้ะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่ขานี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ขาให้ชมที่องค์เหรียญนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่ หนุมานนะจ๊ะพี่ปี21นะคะพี่ขามาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่กล่องสวยกล่องเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่จ้าอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ จ้ะพี่จ๋า900จ้ะพี่สำหรับกล่องนี้นะจ๊ะพี่ที่ระลึกกล่องนี้นะ900นะจ๊ะพี่จ้าตามด้วยหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ หลวงพ่อโสธรเช่นกันจ้ะพี่ EP นี้จะราคาเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะปี80จ้ะพี่จ๋า ปี80นะจ๊ะพี่ ใต้ฐานจะมี number แบบนี้นะคะพี่หาพี่เห็นไหมนี่จ้ะ เห็นเบอร์ไหมจ๊ะเดี๋ยวจะซูมให้พี่เห็นใกล้ๆเนาะนี่จ้ะ นี่จ้ะ56884 885จ้ะพี่จ๋านี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่งดงามเลยองค์หลวงพ่อโสธรนะพี่นะเป็นของเก่าแบบนี้เลยจ้ะพี่แต่เขาเก็บไว้อย่างดีเลยนะจ๊ะจ้ะ900 บาทเช่นกันจ้ะพี่กล่องเป็นกล่องนูนนะพี่นะตรงนี้เป็นตัวนูนนะพี่เนาะนี่ใส่พอดีเลยจ้ะพี่อย่างนี้เลย เดิมๆแบบนี้จ้ะพี่เป็นกล่องหนังนะคะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะค่ะ900จ้ะ EP นี้900เท่ากันนะจ๊ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ หลวงปู่โต๊ะค่ะ8 เมษายน 22ค่ะมีล้อแม็กสังกระจายแล้วก็พระชัยวัฒน์จ้ะพี่ดูทีละองค์นะคะพี่ ดูพระชัยวัฒน์ก่อนนี่จ้ะ หลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่งดงามเช่นกันจ้ะใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะกล่องนี้นะมีด้วยกันถึง3องค์จ้ะพี่คุ้มมากเลย900นะคะพี่นี่จ้ะสังกระจายของท่านนะจ๊ะโค้ดชัดเจนมากจ้ะพี่จ๋าตามนี้เลยพี่เห็นไหมนี่ สวยงามจ้ะพี่แล้วอีกชิ้นหนึ่งเป็นล้อแม็กนะจ๊ะพี่นี่เป็นล้อแม็กเป็นเหรียญล้อแม็กนะพี่นะ นี่จ้ะเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โตนะพี่นะนี่สวยงามจ้ะพี่ สวยงามมากเลยนะจ๊ะสำหรับเหรียญล้อแม็กนะ1ชุดประกอบไปด้วย3ชิ้นด้วยกันแบบนี้นะจ๊ะพี่กล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนนี่จ้ะพี่ นะจ๊ะพี่กล่องนี้นะ900เช่นกันจ้ะพี่จ๋าพี่ต่อมานะคะมาชมพระโปรโมชั่นของร้านนัดนะคะพี่พระโปรโมชั่นมีทุกวันนะคะพี่มีทุกวันนะจ๊ะเริ่มที่องค์แรกก่อน องค์แรกนะคะพี่คล้ายๆเนื้อคล้ายๆ ผงเขาเรียกอะไรอะพี่ จ้ะพี่ ผงกะลาจ้ะพี่คล้ายๆผงกะลานะคะพี่นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นเจดีย์นะนี่จ้ะพี่จ๋า จ้ะ300จ้ะพี่จ๋าขุนแผนนี่ขุนแผนนะ หลวงพ่อกลวยนะพี่นะขี่ไก่นะพี่นะนี่เนื้อผงกะลาสวยงามพี่เป็นของเก่าได้มาเดิมๆแบบนี้เลย300จ้ะพี่จ๋า300ตามด้วยเหรียญจ้ะพี่จะมี2เหรียญด้วยกันนะจ๊ะพี่นี่ เหรียญร5นะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยจ้ะพี่เหรียญร5ข้างหลังเป็นช้างนะจ๊ะพี่นี่127นะจ๊ะพี่300เช่นกันจ้ะเหรียญที่1เหรียญที่2นะคะพี่ เหรียญที่2เป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ เหมือนกันจ้ะคล้ายๆกันนะพี่เนาะแต่เป็นเหรียญเหมือนเหรียญแรกมันไม่ใหญ่อันนี้เหรียญใหญ่จ้ะพี่มีทั้งเหรียญใหญ่และเหรียญเล็กนะจ๊ะพี่เหรียญนี้ใหญ่กว่าเนาะพี่เนาะชอบ2ชิ้นได้เลยอยู่ที่500จะส่งไปทาง50 บาท อันนี้นะจ๊ะพี่เป็นพระประธานพรนะพี่เนาะจ้ะเนื้อทองเหลืองแบบนี้จ้ะพี่พระประธานพรนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300จ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่ หลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะจ๊ะพี่นี่หลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่นี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะ1122จ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นจ้ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่ อาปิดตามีถึง9องค์ด้วยกันนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดทราบนะลงรักลงทองมาสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ300จ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนองค์นี้นะ นี่จ้ะเก่าเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300 บาทนะจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ มเหสวนนะพี่นะนี่ มเหสวนนะคะพี่นี่ จับกระเช้ามาแบบนี้300เท่านั้นนะจ๊ะพี่300เท่านั้นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จะเป็นเนื้อดำๆแบบนี้หน่อยนะจ๊ะพี่นี่เนื้อดำๆแบบนี้นะคะจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ300 บาทนะจ๊ะพี่300 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่ จับหลักจ้ะพี่หนุมานจับหลักนะจ๊ะพี่หรือลิงจับหลักนะพี่นะนี่หลวงพ่อฝุ่นนะพี่300เท่านั้นนะชิ้นนี้300จ้ะพี่จ๋า นี่จ้าพระศิวลีเนื้อดำนะพี่นะเนื้อสีดำๆเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่300 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านหลังเป็นพระปิดตา อย่างนี้จ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นจ้ะพี่300จ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่อันนี้นะจ๊ะพี่ หลวงพ่อพรหมเอ้ยไม่ใช่จ้ะหลวงพ่อเดิมพี่ขออภัยพี่เหรียญนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ300จ้ะพี่จ๋า300พระกฤษจ้ะพี่กฤษ เป็นหัวพญานาคนะคะพี่นี่กฤษเกลี่ยน้ำมนต์หัวพญานาคนะคะพี่ค่ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300 บาทเท่านั้นเป็นกฤษนะคะพี่เกลี่ยน้ำมนต์มีรอยจานนะคะพี่นะ นี่300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะพี่ พิมพ์นิยมนะคะพี่ อวนลำบึกนะจ๊ะพี่นี่ สีทองผ่องอำไพใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ นี่จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่ เจ้าสัวจ้ะพี่ลงทองมาข้างหลังมีรอยจานแบบนี้สวยงามมากค่ะพี่นี่เนื้อผงกะลานะคะพี่จ้ะองค์ที่1นะคะ300องค์ที่2นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋า300เช่นกันนะจ๊ะพี่องค์ที่2 300เช่นกันเป็นเนื้อผงกะลานะพี่นะนี่300เช่นกันข้างหลังมียันแบบนี้จ้ะพี่นะ300เช่นกันทำด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะพี่นะรุ่นแรกๆเลย เก่าเดิมเลยพี่นี่ เป็นรุ่นแรกๆอ่ะพี่เจ้าของเขาเลี่ยมน้ำตาลเก็บไว้แบบนี้เลี่ยมเก็บไว้สีน้ำตาลอย่างนี้จ้ะ300จ้ะพี่ เวสสุวรรณจ้ะพี่ เวสสุวรรณนะคะพี่ออกวัดสุทัศน์นะคะพี่ เก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่300จ้ะพี่300ด้วยนี่จ้ะพี่ สังกระจายจ้ะพี่ เก่าเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ งดงามมากนะจ๊ะพี่300เท่านั้นจ้ะสำหรับ EP นี้300เท่านั้นต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ600เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนเลยจ้ะพี่ พันกรนะคะพี่นี่เป็นพระกุนะพี่เนาะสีทองดอกบวบแบบนี้เลยเป็นพันกรแบบนี้จ้ะพี่600บาทจ้า600บาทนะคะพี่ลักษณะคล้ายพระนารายณ์นะพี่เนาะนี่ถือแบบนี้600บาทจ้า เหรียญจ้ะพี่นี่ เหรียญเก่านะพี่นะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ นี่หลวงพ่อพรหมครบ6รอบข้างหลังจะเป็นสิงห์นะคะพี่ขานี่ สวยงามจ้ะพี่600เท่านั้นจ้ะ600บาท หล่อโบราณจ้ะพี่หล่อโบราณนะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ถ้าจำไม่ผิด รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกๆของท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ นี่นะจ๊ะพี่ นี่ อันนี้600จ้ะสามารถจับคู่ได้นะคะพี่พระ600สามารถจับคู่ได้จับคู่แล้วเราจะเหลือ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นคูสลอดนะคะพี่ คูสลอดหลวงพ่อปานนะพี่เนาะจาก อยุธยานะพี่600บาทจ้ะเก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่จ้ะพี่นี่ชิ้นหนึ่ง นี่เมฆสิทธิ์จ้ะพี่สมเด็จ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่อยู่วังหน้าเนาะมันจะเป็นสมเด็จวังหน้า600บาทจ้า จ้ะพี่จ๋าพระกิ่งจ้ะพี่นี่ พระกิ่งสวยเดิมเลยค่ะพี่นี่ อาจารย์ฟั่นนะคะพี่ไม่ค่อยได้เห็นนะอาจารย์ฟั่นอะ เนื้อนี้สวยมากพี่ทองดอกบวบนะพี่เนาะนี่ใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้ด้วย เห็นไหมพระกิ่งอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ท่านใดชอบนะอาจารย์ฟั่นนะพี่นาเนี่ยเห็นมีเลย600จ้ะพี่มีเสียงกิ่งเนาะ ชุดพุทโธน้อยพร้อมล็อกเก็ตนะคะพี่ของคุณแม่นะคะพี่ล็อกเก็ตนะพี่เห็นไหมประหลอดขึ้นด้วยมีประหลอดนะนี่พี่ ส่องดูจะเห็นประหลอด จะขึ้นอย่างนี้เป็นยกชุดนะคะพี่มีพุทโธน้อยพร้อมด้วยล็อกเก็ตคุณแม่นะคะพี่ล็อกเก็ตนี่เป็นภาพถ่ายนะพี่นาไม่ใช่กระดาษนะจะมีประหลอดขึ้นนะคะเวลาเราส่องเนี้ยจะพี่จะเห็นประหลอด จะพี่เป็นของเก่าหายากมากพี่เห็นประหลอดไหมเนี่ยประหลอดจะแบบเนี้ยถ้าเป็นกระดาษไม่มีแววแววเป็นประหลอดอย่างเงี้ยพี่นี่เป็น ภาพจะพี่เป็นภาพเก่าเดิมเลยจะพี่นี่ จะพี่เห็นประหลอดเลยนะเอียงให้เห็นประหลอดประหลอดจะขึ้นอย่างนี้เลยจ้ะพี่ ประหลอดจะส่องตรงเนี้ยพี่เห็นตรงเนี้ยเนี่ยขึ้นเป็นประหลอดเลยจ้ะพี่จ๋าจ้ะ600เท่านั้นจ้ะสามารถจับคู่ได้ พี่มาชมชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่เป็นบุหนังนะคะพี่อยุธยานะพี่นะแต่เหลือเท่านี้แล้วเหลือเท่านี้จริงๆจะเป็นของเก่าเก็บเดิมๆเลย600จ้ะพี่ฟ้องหมูป่าจ้ะพี่ฟ้องหมูป่านี่นะจ๊ะเป็นของทนสิทธิ์นะคะพี่มีพุทธคุณในตัวเนี่ยจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋า600จ้ะ600แป๊บหนึ่งนะคะพี่ นัดนึกขึ้นได้ว่ามีเม็ดนี้อยู่อันหนึ่งนะจ๊ะพี่นะ ลืมเลยพี่ลืมเลยไม่ได้เอามาตั้งกัน หนึ่งนะจ๊ะจ้ะฟองหมูป่า600นี่จ้ะพี่ อันนี้เป็นนี่จ้ะ สิงสามขวัญจ้ะพี่นี่ สิงสามขวัญนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะพี่เนาะมาพร้อมเหรียญและชาย ชานหมากแบบนี้จ้ะพี่ EP นี้ลดสุดๆเลยนะจ๊ะพี่600เท่านั้นจ้ะ พี่นี่กุมารทองจ้ะพี่กุมารเนาะ น้องกุมารจ้ะพี่ นี่เลี่ยมแบบนี้เลย แล้วเชือกแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้ะ นี่น้องกุมารรับน้องกุมารไปเลี้ยงได้นะจ๊ะ600เท่านั้นจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละ700ก่อนนะจ๊ะพี่700จ้ะพี่ งาแกะสิงหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้จ้ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงาแกะสิงนะพี่เก่าเดิมๆเลย จ้ะ อันนี้700บาทนะจ๊ะ EP นี้ลดลงมาสุดๆ700บาทจ้าจ้ะพี่จ๋านี่จ้าเขี้ยวหมูป่านี่พี่เก่าเดิมเลยเขี้ยวหมูป่าตันนะจับกระเช้ามาแบบนี้700บาทจ้ะพี่700บาทนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ตามด้วยนี่คดถั่วจ้ะพี่พี่ท่านใดชอบนะคดถั่วนะพี่นะ700บาทเช่นกันจ้ะพี่คดถั่ว700บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า700บาท จ้าพี่ต่อไปจะไปที่ของราคาสูงแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มที่ชิ้นแรกนี้ก่อนจ้ะพี่ ม้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นไม้มงคลนะคะพี่ ไม้มงคลนะ แกะมาเป็นม้าแบบนี้นะคะพี่มีรอยจานเป็นของท่านชัดเจนอย่างนี้นะคะพี่ ม้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,500 จ้ะพี่ 1,500 จ้ะพี่จ๋าขออภัยจ้าเมื่อกี้นัดข้ามชิ้นนี้ไปเดี๋ยวย้อนกลับมาหน่อยนะพี่เดี๋ยวลานี่หลวงพ่อฝุ่นจ้ะพี่จับหลักแบบนี้ อันนี้900จ้ะพี่เก่าเดิมแบบนี้เลยรอยจานชัดเจนมากจ้ะพี่นี่เขาควายเผือกนะพี่นี่เขาควายนะจ๊ะพี่ นี่ เขาควายนะพี่นะเป็นเขาควายนะบอกก่อนนะพี่นะนี่หลวงพ่อฝุ่นนะอันนี้900จ้ะรู้สึก900มีชิ้นเดียวนะจ๊ะพี่เมื่อกี้เราไปที่ม้าแล้วม้านะคะดูอีกทีนะคะพี่อันนี้มีเขาเรียกอะไรได้มงคลรัดด้วยเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ชัดเจนแบบนี้เลยนี่อย่างนี้เลย จ้ะพี่ 1,500 นะจ๊ะสำหรับไม้นี้ม้านี้พูดผิด <laughs> ต่อมาเป็นเขี้ยวแกะเป็นปิดตาพี่ ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ใต้ฐานเป็นตะกรุดด้วย สวยงามแบบนี้ไม่ค่อยหามาได้ง่ายๆนะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นนี้ 1,500 เขี้ยวแกะปิดตานะจ๊ะพี่มีตะกรุดข้างใน 1,500 จ้ะพี่จ๋า 1,500 นะจ๊ะ จิ้งจกจ้ะพี่งาแกะเป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่รอยจานนะพี่นะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีถึง3หัวด้วยกันหรือ3ตัวด้วยกันนะคะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ดูให้ดีนะ 1,500 นะจ๊ะพี่จ้ะ นี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ลดได้นิดเดียวนะพี่นะลดได้นิดเดียวตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า สิงปักเจาะนะจ๊ะพี่นี่จานมาแบบนี้เลยสวยเดิมเลยค่ะพี่ค่ะเป็นงานะคะพี่เป็นงาเน้นย้ำพี่เลยเป็นงา 1,500 เช่นกันจ้ะตัวใหญ่นะจ๊ะพี่ตัวใหญ่ไม่ก้องแก๊งนี่จ้ะฐานหนาๆแบบนี้เลย 1,500 เช่นกันจ้ะ แล้วก็คชสิงห์จ้ะพี่คชสิงห์นี่ ไม่ก้องแก๊งนะพี่นะงาฉ่ำๆเลยนะจ๊ะงางดงามจ้ะพี่นี่ 1,500 สำหรับคชสิงห์นะพี่นะพี่จ๋าถ้าเป็นงานะคะขายงาไกลไปประกันงานะพี่นะไม่ใช่งาพี่รีบทักเลยนะจ๊ะพี่นัทไม่รู้ว่าพี่เอฟหลายคนหรือเปล่าแต่นัทประกันให้พี่แบบนี้เลยถ้าเป็นงานะคะประกันงาตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อหอม ชิ้นนี้นะคะพี่ เจ้าของเดิมเก็บอย่างดีเลยจ้ะพี่ สวยเดิมเลยตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะพี่ใช้คำว่าตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้ขยายแล้วนี่ย่อลงมาก็ยังใหญ่อยู่นะคะพี่ นี่ใหญ่และสวยด้วยพี่ดูดิสวยมาก สวยมากเลย 2,500 นะจ๊ะพี่งาฉ่ำๆหนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นงาหนาๆแบบนี้เลยเอาไปเลี่ยมนะคะพี่นะสวยงามมากเลยขึ้นคอได้ตลอดเลยนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อหอมชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ 2,500 นะจ๊ะพี่ 2,500 2,500 นะจ๊ะพี่ 2,500 จ้ะจ้ะพี่จ๋าชมมีดจ้ะมีดหลวงพ่อกวยนะจ๊ะเป็นมีดหมอ ด้ามเป็นไม้นะจ๊ะพี่ด้ามเป็นไม้นะจ๊ะพี่รัดด้วยเชือกมงคลนะคะพี่ได้มงคลหน้าเกี้ยวนะคะพี่งดงามมากรอยจานสวยมากนี่พี่อักขระชัดเจนมาก นะจ๊ะพี่ อักขระชัดเจนสวยงามเลยค่ะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเก่าเดิมเลย แป๊บนึงนะจ๊ะพี่นะจะซูมให้พี่เห็นชัดๆเนาะนี่พอเราซูมแล้วจะเห็นชัดมากเลยจ้ะพี่ แต่พี่เห็นไหมชัดเจนเลยรอยจานอักขระนะพี่นะนี่เห็นถึงความชัดเจนเลยสวยงามมากเป็นมีด5นิ้วนะพี่นะความยาวของมีดอยู่ที่5นิ้วนะใบมีด5นิ้วด้านเกี้ยวจ้ะพี่ หลวงพ่อกวยจ้ะพี่นี่เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ เก่าเดิมสวยเดิมเลยจ้ะพี่นี่แบบนี้เลย นะจ๊ะพี่จ๋า 1,500 นะจ๊ะพี่สำหรับมีดเล่มนี้ความยาวรวมๆนะพี่นะเดี๋ยววัดให้ทีนึงความยาวทั้งด้ามนะจ๊ะพี่อยู่ที่9นิ้วใบมีดอยู่ที่5นิ้วแน่นอนจ้ะพี่ นี่เขาเรียกมีด5นิ้วนะจ๊ะพี่5นิ้ว5 จ้ะพี่จ๋าสำหรับ EP นี้นะคะพูดไม่ดีพูดไม่น่ารักพูดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะจ๊ะพี่สำหรับ EP นี้นะรบกวนพี่ติดแจ้งเตือนกระดิ่งด้านขวามือให้นัดหน่อยนะจ๊ะพี่จะได้ไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะสำหรับมีด 1,500 จ้ะ EP นี้นะคะสวัสดีค่ะ